อยากกินชาเย็น
กินสิ
พลอยรู้นะ
รู้อะไรจะเล่นเกมทำชาเย็นไม่ได้ตอนเนี้ย
โอ้เล่นเกมทำชาเย็นไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ใช่ทำไมอ่ะ
อ้าว
อันนี้พูดถึงอะไรกันวะเนี่ย
อยากกินชาเย็นเนี่ย
กินจริงปะเนี่ย
อยากกินเหล้า
อ้าว ลุงเบียนเป็นเหี้ยอะไร
พอถามผมผมจะรู้ไหมเนี่ย โอ้ใช่เซนเซอร์ถ่ายรูปผี crucifix ไฟอยู่ห้องแดง แล้วผมไปเปิดไฟให้
มันกลับมามืดตึ๊ดตื้ออ่ะ
อากาศไม่มีหมอก ถ้ามีหมอกมันจะสว่างเนาะ อ้าว เอ๊ะ
อะไร
อ๋อ หาสวิตช์ไฟไม่เจอ
ดูกอยู่ห้องซักรีด
อืมอุณหภูมิห้องนี้ไม่ลง
ห้องซักรีดคือห้องไหนอะ
เนี่ย
ชั้นสองมาห้องซักรีด
ใช่
ห้องนี้ก็ไม่ลดไง ทำไมมันเงียบจังวะ
เงียบมากเลยข้างบนก็เงียบ
ไม่มีไม่มีอุณหภูมิลดสักที่เลยเว้ย
ลุงขึ้นมาข้างบนแล้วเหรอ
ผีหลอก
ห้องไหน
หลอกผมห้องครัว แต่อุณหภูมิห้องครัวไม่ลด What เจอที่อุณหภูมิลงแล้วกำลังลง
ไหนอะ
ห้องรับแขก เมื่อกี้เห็นควันพุ่งมาก็เลยเดินมาดู เออลงแต่ลงไม่เยอะเท่าไหร่แฮะ เหลืออะไรวะ อืมห้าองศาน่าจะผีอยู่ที่นี่แล้วมั้งฮะ อ๋อ คนปิดประตู อืม ห้าองศาแล้วห้องครัวล่ะ ห้องครัวเข้ามาปุ๊บอุณหภูมิค่อยๆขึ้นก็แปลว่าอยู่ห้องนั้นแหละ
หน้าบ้านลุงเช็คแล้วเนาะ
เอ่อ freezing โซนแถวเนี้ย
เมื่อกี้ควันอะไรวะ
ควันควันควันอุณหภูมิต่ำไหม
อ๋อตรงนี้รถเยอะกว่าในห้องรับแขกอีกนะเนี่ย ศพผีอยู่หน้าบ้านเหรอ เหลือหนึ่งองศาแล้ว ยังไม่สูดนะ ต้องวางไว้พักหนึ่งมั้งถึงจะติดลบนะหรือเปล่า เอาของก่อน
สติลุงห้าสิบสติเบียร์หกสิบ
โอเคโดนผีหลอกไปทีหนึ่งลดสิบกินยาแล้ว โอเคไปวางก่อน ถือ ปากกาดอท สวีทบอกให้เบียร์คุยนั้นสึกมันตอบเบียร์
ไปกินยาไปยัง อาเบียร์กินยา
ผีเปิดประตู
ยาอยู่หน้าบ้าน
มี fingerprint อีเมสต่อ
น้องเบอร์
เดี๋ยวพอไปถ่ายรูปทันไหมเนี่ยยังไม่เจอของต้องสาป
ทัน ทันทันทันไม่มีไม่มี
ไม่มีเหมือนจะไม่มี
ไม่น่ามีนะอ่ะพลอยมาถ่ายมา
เอาเหรอ
ไหนยาก
ยาก็อยู่หน้าบ้านไงตรงประตูอ่ะ
โอเคยังเห็นอยู่นะ แล้วก็โรยเกลือ
เขาไม่เห็นอ่ะ
เดี๋ยวผมยกให้ ถ่ายไปยังอ่ะ อ่ะ
ถ่ายละ
เดี๋ยวใหม่
fingerprint
ศูนย์องศานี่ยังไม่นับเป็น freezing เนาะ
ใช่ต้องลบ
เออชิบหายแล้ว ผีย้ายห้อง
อ้าว
อุณหภูมิอุณหภูมิขึ้นแล้ว
ไปแล้ว
เกลือเหยียบแล้วนี่
เอ้า วัด แล้วมึงย้ายไปไหนเนี่ยมันขึ้นจะสิบองศาแล้วอะ หรือเปล่าวะ มันไปเดินเล่นกำลังกลับมาปะ เบียร์มันต้องปิดไฟคุยไหมเหรอ เบียร์พูดอะไรวะปอย
ทำไมอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยมีรอยตีเนี่ย
เมื่อกี้ อ้าวทำไมมีรอยตีนด้วยวะ โอเคกลับมาแล้วมั้งอุณหภูมิลงเหมือนเดิมแล้ว ไอ้ตึกตึกเมื่อกี้เสียงตีนผีเหรอ พลอยมีรอยตีนเนี่ย ฮะเดินเดินเล่นเพียบเลยได้ยินเสียงหลายตีนเลยเมื่อกี้หายไปไหนวะ ฟูดปริ้นโอเคยังแยกไก่นี่อยู่สินะ อ้าวหายไปไหนแล้ววะ ฮะผีล่อพลอยถ่ายรูปเร็ว
ไหนอ่ะ
ไหนวะ
ไม่เห็นผีอ่ะ
นี่ป่ะเงาเนี่ยเงาอยู่นี่ป่ะเงาไงงับเนี่ยเนี่ยเงาดำๆเนี่ย
เดี๋ยว
ติดปะ
ติดหนึ่งดาว
นะ
Where are you
พอเจอเข้าไปใกล้นะเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่รู้ใช่เงาผีเปล่า แต่ผีมันอยู่แถวนี้เลยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
กล้องครบละ มันไม่ตอบใช่ปะเธอ
หนังสือ
ไม่ตอบแล้วล่ะ
หนัง
แต่อยู่แน่ๆล่ะเพราะเหยียบเกลืออยู่ตลอด
หนังสือไม่เขียนไม่ฟีดด้วยเพราะฟีด
พอไม่เห็นออกด้วยนะ
ไม่ฟีดสักทีอีเมท่าเหรอทั้งนั้นอะ
ต้องเป็นเขียน อี เอฟ ห้า อะไรพวกนี้แล้วอ่ะ ออกไม่มีดอทจะไม่เห็นนะ
สติจะแหกแล้วกำลังจะล่าแล้วมั้งเนี่ย ตอนนี้เราได้ fingerprint อย่างเดียว เตรียมหาที่แอบก่อนเดี๋ยว
สติเบียร์สามสิบนะ เบียร์ถือธูปไว้ยัง
มีไม้เขียนอยู่น่าจะโดนนะห้องถ้าอยู่ห้องข้างหน้าอย่างเดียวนะ
แค่สงสัยว่าพลอยวาง
อ้าว
motion sensor ไว้แถวนั้นแต่ไม่เหยียแต่ไม่เดินผ่านเลย
เบียร์เบียร์ไปเปิดไฟหลังบ้านให้หน่อยสิครับ มันปิดไฟผีอะ
ลุงย้าย motion ให้พลอยหน่อยดิ
ห้องแดง ห้องแดงห้องแดง แป๊บนึงนะผมหลงทางอยู่กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอ้นั่นอะไรขยับอ่ะ เบเห็นไหมอันเนี้ย นั่นอะไรอ่ะ
ยาย ผีเตะกล้อง ผีเตะกล้องอ่ะ
กล้องไหน
กล้องข้างหน้าเนี่ย
แต่พลอยยังดูกล้องอยู่เลยนะ
มันเตะกิ้งไปกิ้งมา เนี่ย motion
ไอ้นะแต่กิ้งไปกิ้งมา
เออ เนี่ย อี เอ็ม เอฟ ดังด้วย ย้าย motion ตรงไหนเหรอพลอย
motion จะอยู่ตรงบันไดอ่ะลุง
ย้ายย้ายไปไหนครับ
ย้ายมาแปะตรงข้างหน้าประตูเลยก็ได้ตรงที่เราโรยเกลือ
ย้ายมาแปะตรงหน้าประตูเพื่อ
เรามี quest motion ไงแต่ว่า
ผีไม่ผ่าน
ผีไม่เดินผ่านเลยใช่
นี่แปะหน้าประตูนะ
มีกราฟขึ้นสิบ
อืม
อาจจะใกล้แล้วล่ะ
ครับขึ้น
ใกล้แดดโพละ
ขึ้น ขึ้นปิดจากอะไรวะ ย้ายห้องวะไม่ควันหายอ่ะ ก็ยังอยู่เลยวะ ศูนย์องศาเหมือนเดิมกางเขนไหม
ไม่
เออเหลือแค่ quest motion แล้ว
อี อีห้า อี ห้า อี ห้า อี ห้า เออ อีห้า
ลงมันหาได้กี่ choice วะ
ไม่รู้ดิ สามปะหรืออาจจะหาไม่เจอเฉย หรือเปล่าวะ โอ้มันมีไอตัวที่เรามองไม่เห็นด้วยว่ะพลอย
quest quest ผ่านหมดละ
แล้วมีไอตัวที่มันมองไม่เห็นไอ้นี่ด้วย
แต่พอดูกล้องอยู่ตลอดเลยนะอ่าลุงเอา DOTS อะหันเข้าตรงใต้กำใต้หลักใต้ใต้บันไดให้พลอยหน่อยดิ
ใต้บันไดเหรอ
ใช่ใช่วางไว้
และอีกอันหนึ่งอะ
อีกอันหนึ่งเบียร์วางไว้ให้แล้วตรงกำแพงเหมือนกัน
กำแพงเหรอ
อ่ะลุงย้ายนั้นไปเหรอ
เออ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แบบนี้ได้ปะอ๋อกำแพงข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อโอเคโอเค หรือว่ามันหาได้แค่สองซอยวะ
อันนี้ผีดับไฟใส่ลุงนะลุงอยู่คนเดียวนะ สติลุงเหลือสิบนะ
อ้าวเหรอ เออโอเค
ลุงออกห่างจากห้องมันทีเผื่อมันโชว์ดอท
อ๋อเออว่ะ โอเคโอเค
เฮ้ยพลอยว่าล่านะอันนี้ ผีเกิดที่ห้องหน้าแหละเฮ้ยมันเดินช้าจังวะเบียร์
ช้ามากเลย
เฮ้ยไม่มันช้าอย่างนั้นนะ จินเหรอ
อ้าวคัทเอาท์โดนตัดปะ
ใช่คาราตัดใช่ปะ
กินเลยดิ
แต่มันช้าเกินกว่าจะเป็นจินด้วยซ้ำนะพลอย
มันไม่ไม่มี choice อื่นที่ไม่ใช่ช้าแบบนั้นแล้วเบียร์ดูดิ
อืม
ไมลิ่งโอบาเกะโกเรียวจินอะ
โอ้ยเฮียทำไมมันเดินช้างั้นน่ะ
เออเดี๋ยวเบียร์รอดูคัทเอาท์นะโอเคเบียร์เข้าไปดูหน่อยคัทเอาท์มันโดนตัดปะหรือตัดไฟเฉย
เลิกละเลิกลาเหรอ
ปัดกล้องหนูอีกแล้ว เลิกแล้วเลิกแล้ว
พัดเอาโดนตัดพลอยเปิดไฟไม่ได้
โอเค
เออลองเปิด
ลุงเอา เอากล้องตรงที่มันตกจากเครื่องทำความร้อนหน้าบ้านวางให้คนใหม่หน่อยดิ
ตรงไหนวะ ตรงไหนอะตกจากเครื่องทำความร้อน วางใหม่อ๋อ
อ่าวางบนเครื่องอ่ะ
วางไงวะ
กด F
F
F
เอ๊ะ ค้างเหรอ
ได้ปะ
มันหมุนมันหมุนกล้องยังไงอะ
หมุนหมุนตามเมาส์
อ๋อหมุนตาม
ใช้เมาส์ในการหมุน ส่ายเมาส์ไปมา
แบบนี้เหรอ
อ่า โอเค
โอเค
รอบนี้ที่รักเปิดฮีเตอร์ใช่ปะเปิดเปิดเปิดแล้วเนาะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
มันต้องเดินเร็วขึ้นเนาะ
ถ้าถ้าถ้าเดินเร็วขึ้นก็เป็นจิน
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเบียร์ลุงมันหันผิดฝั่งเบียร์ มันหันเข้ากำแพง
อ้าว what
เดี๋ยวให้เบียร์ไปแก้
เป็นโทษครับผมดีผมไม่เคยวางกล้อง เบียร์กูปาดเหงื่อเลย ล่าเบียร์จริงดีกว่านี้ เดินเร็วขึ้นปะ
เนี่ย หรือว่าโหมดนี้มันปรับผีเดินช้าเพราะว่าลุง
เออมันช้าไปเนาะ
ไม่ตันเลยใช่ปะ
ไม่ตัน
เบียร์ตายไปน่ะ
อ่า
เออ
เดี๋ยวนะเพราะว่ามันปรับผี ปรับผีเดินช้า
เนื้อ
อ่าฮะล่าต่อเนื่อง ออกไปไม่ต้องมาอยู่กับกูกูไม่รักมึง
ดูว่ามันตัวอะไรอ่ะ
ให้เบียร์เดินตามดูมันแปลงร่างไหม ได้ป่าวะ แต่ถ้ามีสาม choice ถ้ามีสาม choice พอต้องเห็น ghost orb แล้ว เพราะถ้าเป็นโอบาเกะนะถ้ามีสาม choice จริงๆนะ
ไม่มีว่าเราไม่มีแน่นอน แต่ดอทเนี่ยไม่แน่ใจ
อยู่ข้างนอกตั้งนานแล้วหรือว่ามีแค่สอง choice วะ ยังไม่เลิกล่าทำไมล่านานจังวะ เออ
เลิกละ
เลิกแล้ว
อันนี้เบียร์วางกล้องให้พลอยแล้วใช่ปะ
ยัง
ยัง
วางไงวะ
กำลังจะจับกล้องวางเมื่อกี้ผีมันเกิดใกล้ๆเลย
มันจะมีหน้ากล้องกับหลังกล้องอะลุง ส่วนที่เป็นเลนก็คือหันไปทางที่ไม่ใช่กำแพง
ถูกป่าวะเนี่ยอันนี้ถูกไหม
ดูก่อน
ผิดว่ะ
ผิด
อ่ะถูกยัง
ถูกแล้ว
ถูก
โอเค เดี๋ยวให้ผีล่าให้เบียร์เดินตามผีดูว่ามันแปลงร่างไหมดีกว่าไหม
เออเพราะว่ามันปรับผีเดินช้าแน่เลยว่ะ แต่เมื่อกี้ไม่ตันใช่ป่ะเบียร์
ตันแต่เขาไม่แน่ใจนะว่าไม่ตันจากธูปหรือว่าไม่ตันจากมีปากอะไรหรือเปล่า กางเขนไหม
อืมเขียนไม่
เออ ก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
ห้า
ล่า
หน้าประตู
เดินช้ามาก
เปิดไฟก็ยังเดินช้า
เมื่อไหร่มันจะถึงลุงวะ
ฮะคือผีเดินมาหาผมวะ
เปล่าหมายถึงว่ามันเดินช้าอย่างเงี้ยเมื่อไหร่มันจะถึงลุง
อ๋อ เลิกล่าแล้ว แต่ทำไมผีเดินมาใกล้ตลอดเลยวะเหมือนรู้ว่าอยู่ที่นี่อ่ะ
ตัวอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไม่เขียนใช่ปะ
ไม่เขียนครับ
ลุงเช็คอุณหภูมิอีกที
ผมว่ามันมีสองช้อยป่าวะ
ลุงเช็คอุณหภูมิอีกทีมันยังอยู่ตลอดเลย
ไม่ผีแต่พลอย อืม
ถ้างั้นมันเหลือแค่โกเรียวแล้วอะ
ไม่เห็นดอท
เพราะออกไม่มีแน่ไม่ให้กินแต่ดอกเขาไม่เห็นจริงๆนะ
งั้นแล้วตอบโคเรียวกันเลยไหมแล้วดูจริงดูไหมว่ามันมีสองช้อยจริงหรือเปล่า
แต่ อืม แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือสองช้อยก็ไม่แน่ใจเพราะว่าอะไรป่ะ เพราะว่า
ตอบมันดู
ดอกมันดูยากอ่ะแล้วโกเรียวเป็นตัวที่ค่อยไม่ค่อยออกดอกด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคแต่แต่พอจะตอบอะไรเดี๋ยวตอบให้เหมือนกันให้หมดเลยเลยเออ
ออกโกเรียวแหละ
อ่าโคเรียวนะ
เพราะว่าโกไวติ้งไม่ยอมเขียน freezing เช็คไม่ได้ ออกไม่มีแน่นอน ออกไม่เคยเห็นเลยสักครั้งเดียว เขาไม่ถูกแบบนี้ครั้งเลย
คือคือคือถ้าออกเป็นจินใช่ไหมก็คือสรุปก็คือเช็คได้แค่สองช้อยเพราะว่ามันไม่ฟรีสักที
อ่าใช่ใช่
ก็คือมันไม่ฟรีสักที
อืมอืม
ส่วนถ้าออกโกเรียวก็อาจจะดูยากหน่อยเพราะว่า
เข้าใจนะ
ไม่รู้มันไอ้นี่ไหมเมื่อกี้ผีไม่ได้แปลงร่างเลยใช่ป่ะเบียร์
ไม่เลย
ไม่แปลง
เออโอเค
มันน่าจะปราบผีเดินช้า challenge เนี้ย
อืม
อืมแต่ตันทูบไม่ได้ก็แตกเหมือนกันนะ
เมื่อกี้ไม่ตันเลยตบเบียร์ทันที
เอาเรียวจริงด้วยเหรอพลอย
อืม
แบบนี้เช็คเช็คไม่ได้อะเนี่ยว่ามันมีสอง choice หรือสาม choice เปล่า
เพราะว่าเช็คอาจจะเช็คได้แต่ว่า
ใช่
มองไม่เห็น
มันดูยาก
ใช่มันไม่ค่อยออกดอทโคเรียวแล้ว
ใช่แล้วผีแม่ง
อัตราดอทมันก็เฮี้ยด้วย
ผีแม่งค่อยแม่งครอบปัดกล้องด้วย